ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
เรายังอยู่กับน้องต้นข้าว แชมป์สามสมัย สาวน้อยเปิดหมวกยอดกตัญญูต้องมาเจอกับนักวิชาการคลังชำนาญการ วันนี้จะเป็นใครที่คว้าแชมป์ไปได้ มาลุ้นไปพร้อมกันครับ
แชมป์ของเราในวันนี้ฮะเป็นแชมป์วัย สิบสอง จอมทรหดของเรา ตอนนี้เป็นแชมป์สามสมัยแล้วครับ สะสมเงินทุนอยู่ สามหมื่น บาทจากเงินชัยโยประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชัยโยต้นข้าวจากกาญจนบุรี นี่สวัสดีค่ะประจำที่เลยค่ะประจำที่เลย โอ้โห ทางวิบากตลอดเลยนะสามด่านแรกที่ผ่านมาเป็นไงบ้างสามด่านแรกหนักไหมจ๊ะ
หนักหน่วงมากๆเลยค่ะ
หนักหน่วงมากนะแต่พยายามอย่างเต็มที่นะ ด่านนี้ครับจะได้พบกับนักวิชาการคลังชำนาญการนะที่ขอมาหาทุนปิดหนี้รถเพื่อคุณพ่อคุณโฉมจากกรุงเทพมหานคร เย้สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยครับ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโฉมศิริวงศ์วิไลนะคะ อายุ สี่สิบ ปีมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
อ๋อเป็นนักวิชาการคลัง
ค่ะ
อ๋อนักวิชาการคลังทำหน้าที่อะไรครับอยู่สังกัดอะไรฮะ
ตอนนี้อยู่กรมบัญชีกลางค่ะ
กรมบัญชีกลาง
ค่ะ
ทำหน้าที่อะไรในกรมบัญชีกลาง
ค่ะ สำหรับนักวิชาการคลังนะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับตัวชี้วัด
อืม
รายงานการดำเนินงานของกรมของประเทศอะค่ะให้ผู้บริหารค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อให้ผู้ผู้บริหารเอ่อทางรัฐบาลได้ทราบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋ออ๋อคือคิดคำนวณพวกไอ้ จี ดี พี คิดคำนวณพวกรายได้ของรัฐความขาดดุลอะไรอย่างนี้ของการค้าถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้เป็นหน้าที่ที่ใหญ่เหมือนกันนะหน้าที่ใหญ่เหมือนกันทำมากี่ปีแล้วอาชีพราชการ
อ่ารับราชการที่นี่มาเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีแล้วนี่คือเรื่องราวของคุณโฉมครับ
หน้าที่ของนักวิชาการคลังนะคะ ก็จะเป็นการศึกษาวิเคราะห์นะคะทางด้านการประเมินผลการดำเนินงานของกรมนะคะ เพื่อที่จะทำรายงานเสนอผู้บริหารให้การทำงานภายในกรมอะค่ะดีขึ้นพัฒนาขึ้นต่อไปค่ะ สำหรับอาชีพนักวิชาการคลังนะคะ ก็ยากนะคะ เป็นงานที่ต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันจะต้องมีระเบียบอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ ที่เราจะต้องใช้เราจะทำยังไงให้มันบูรณาการไปสู่ระเบียบข้อบังคับต่อไปได้อย่างเงี้ยค่ะ ภูมิใจในอาชีพนี้มากค่ะ เพราะว่านะคะ กว่าจะสอบเข้ามาเป็นข้าราชการได้นะคะ วันที่สอบก็คือมีคนสอบจำนวนเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะ วันที่ประกาศผลก็คือได้ลำดับที่ สิบเอ็ด อยู่ในหน้าแรกๆเลยก็ตอนนั้นก็คือดีใจมาก ก็โทรไปบอกพ่อกับแม่เลย พ่อกับแม่ก็ดีใจมาก สำหรับครอบครัวนะคะก็จะมีพ่อมีแม่แล้วก็น้องสาวหนึ่งคนค่ะส่วนเราเป็นพี่สาวคนโต ตอนนี้พ่อกับแม่อาศัยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะสองคนส่วนตัวเรากับน้องสาวก็อาศัยอยู่ที่กรุงเทพเช่าห้องที่พักที่เดียวกันค่ะ พ่อกับแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็จะประกอบอาชีพทำนาทำไร่สุขภาพของพ่อกับแม่นะคะพ่อก็จะเป็นโรคเกาต์ความดันเบาหวานแม่ก็จะเป็นกระดูกข้อเข่าเสื่อมตอนนี้กระดูกขาก็ผิดรูปเดินก็ไม่ใช่เดินอย่างคนปกติอะค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะเราต่างมีสัญญาใจกันนะคะกับในครอบครัวของเราว่าถ้าลูกยังเรียนไม่จบนะคะภายในบ้านในครอบครัวเราจะไม่มีใครต้องซื้ออะไรเพิ่มแม้กระทั่งรถค่ะตอนนี้ก็คือมีรถเก่าๆคันหนึ่งรถตอนเดียวแอร์เครื่องเสียงอะไรไม่ไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่ไม่มีเลยฝนตกมาทีก็ต้องปิดปิดก็ร้อนอบอ้าวมากถ้าเปิดฝนก็เข้า ก็คือวันหนึ่งย่าป่วยอะค่ะย่าเขาก็อายุแก่ชรามากแล้ววันที่พ่อพาย่าไปหาหมอนะคะย่าเรานอนข้างหลังรถอะค่ะรถเก่าๆแดดก็ร้อนจุดนั้นคือลองกลับมาทบทวนตัวเองว่าคือไม่ได้แล้วพอเรารู้ว่าสภาพรถมันแย่แค่ไหนแล้วก็มีผลต่อการเดินทางมีผลต่อสุขภาพของคนในครอบครัวก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ต้องทำยังไงให้ดาวน์รถให้พ่อให้ได้ สำหรับเป้าหมายที่มารายการดวลเพลงชิงทุนนะคะก็คืออยากได้เงินทุนไปปิดหนี้รถค่ะ เพราะว่าถ้าปิดหนี้แล้วชีวิตก็จะดีขึ้นค่ะพ่อแม่ก็จะต้องไม่กังวลก็จะได้สบายขึ้นด้วยค่ะ
งานวัดปีกลายมีแฟนเคียงกายเดินเที่ยว
สิ่งที่เป๊กรักต้นข้าวเลยคือในวัยของหนูอะเท่านี้หนูให้ inner ในเพลงเพลงนี้มันพอดีหมดเลย
พี่ไทยว่าต้นข้าวเอาอยู่หมดเลยแต่เพลงนี้ กลับกลายเป็นมีบาดแผลเยอะที่สุด
สุขสันต์เทศกาลแห่งความสุขกับแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกทองทุกภาคทั่วไทยปีสอง แจกโชคทุกวันทั้งลูกค้าที่ใช้และร้านค้าที่ขายกะทิอร่อยดีทุกภาคทั่วไทยที่จะได้เป็นเศรษฐีอร่อยดียิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปี โชคชนิดหนึ่งทองคำมูลค่า ห้าพัน บาท ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทั้งลูกค้าและร้านค้า โชคใหญ่ชั้นที่สองลูกค้าที่ใช้ลุ้นทองคำมูลค่า ห้า ล้านบาท ร้านค้าที่ขายลุ้นทองคำรวมมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท แจกทุกภาคทั่วไทยมากกว่า สิบ ล้านบาท เพียงตัดกล่องกะทิอร่อยดีได้ภาษาไทยที่มีเชฟชุมพลและสติกเกอร์รวยทะลุ สิบ ล้านปี สอง ขนาดใดก็ได้ หรือคูปองในลัง เขียนหรือพิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร ส่งทางไปรษณีย์มาที่ตู้ปนแปดสิบเก้าปนบางเสาธงสมุทรปราการ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ หรือเห็นกล่องรับชิ้นส่วนแบบนี้ที่ไหนก็หย่อนกันเข้ามาเลยจ้า เตรียมรับโชคทองยิ้มฉ่ำหน้าบานกันข้ามปีกับกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี